สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องคุณต้นไอทีที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับบอนสีและไม้มงคลค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีอยากจะถามพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ว่าใครเคยเจอบ้างคะ ที่บอนสีที่รักของเราที่ปลายใบมีอาการไหม้ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุนะคะ สาเหตุของการเกิดไหม้ที่ปลายใบของบอนสีเนี่ยค่ะ มีหลายสาเหตุด้วยกันค่ะ อย่างเช่นบอนสีอาจจะเป็นโรคนะคะ แต่ในเคสนี้ค่ะของแอดมินค่ะ เอาบอนสีค่ะ ไปวางในจุดที่มีแดดแรงค่ะ พี่ๆ FC หรือท่านผู้ชมเคยเจออาการแบบนี้ไหมคะ คอมเมนต์บอกกันว่าใช้วิธีไหนในการแก้ไขนะคะ แต่สำหรับแอดมินช่องคุณต้นไอทีจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ไปดูกันค่ะพี่ๆ แอดมินจะใช้กรรไกรนะคะ กรรไกรคมๆ หรือบางท่านก็อาจจะใช้มีดค่ะ แต่ก่อนที่จะใช้กรรไกรหรือมีดคมๆ เพื่อที่จะตัดใบในส่วนที่ไหม้ออก ควรจะทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโดยใช้แอลกอฮอล์ค่ะ ใช้แอลกอฮอล์นะคะ ฉีดไปที่มีดหรือกรรไกรเพื่อที่จะทำความสะอาดฆ่าเชื้อค่ะ รอให้แอลกอฮอล์แห้งใช้ทิชชู่นะคะ เช็ดอีกรอบเพื่อให้กรรไกรหรือมีดที่เราจะตัดเนี่ยค่ะ แห้งนะคะ ต่อจากนั้นใช้กรรไกรค่ะ ใช้กรรไกรตัดส่วนที่ไหม้ออกเลยค่ะ ตัดออกให้หมดเลยนะคะสำหรับส่วนที่ไหม้ค่ะ เพื่อที่จะถ้าสมมติว่าเขาเป็นโรคนะคะ เขาจะได้ไม่แพร่ไปส่วนอื่นๆของบอนสีเราค่ะ และถ้าเราตัดออกไม่หมด ก็จะทำให้บอนสีเราสำหรับใบที่มีปัญหาเนี่ยค่ะ เหลืองแล้วก็ทิ้งใบได้เลยนะคะ พี่ๆ FC ควรจะตัดทุกใบในต้นนั้นที่เป็นเหมือนกันนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ ต่อจากนั้นให้ใช้ปูนแดงค่ะ ใช้ปูนแดงทาบริเวณใบที่เราตัดนะคะ เพื่อสมานแผลให้เขาค่ะ การตัดส่วนที่ไหม้ออกไปหรือส่วนที่เสียออกไปเนี่ยค่ะ สามารถที่จะใช้กับทุกสาเหตุของอาการของบอนสีที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราในใบ หรือเป็นจุดเป็นโรคนะคะ รวมถึงที่เกิดอาการไหม้เพราะว่าโดนแดด สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ พี่ๆ FC และท่านผู้ชมจะเห็นว่า แดดก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะปลูกบอนสีนะคะ เพราะมีผลกับการเจริญเติบโตของบอนสีเราค่ะ แต่ถ้าแสงแดดเยอะเกินไปนะคะ แทนที่จะมีประโยชน์กลับเป็นโทษค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้พอดีพอดีนะคะ กับการที่จะให้บอนสีของเราเจริญเติบโตหรือว่างอกงามนะคะ ด้วยความเป็นห่วงค่ะ ตอนนี้ใกล้หน้าร้อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะเอาบอนสีไปวางกลางแดดหรืออย่างไรเนี่ยค่ะ ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่แอดมินนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่พบเจอด้วยประสบการณ์ตัวเอง มาแชร์ให้กับพี่ๆ เพื่อนๆ และท่านผู้ชมทุกท่าน แอดมินหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านเช่นกันค่ะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่าน และก็ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ